เป็นลูกอุปถัมภ์ ฉันรู้เธออาจเป็นแบบนี้ ฉันถึงจะไม่เล่าไง ผมไม่ชอบความลับเอาไป
อ่า อ่าสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านด้วยนะครับ
เธอนั่นแหละมีความลับมากที่สุดบรูซ ฮัตสึเก่งพอจะเป็น
ก็ ก็จะ
ทดสอบดูแล้วจะรู้
มาบอกสิ่งดีๆนะครับ ซึ่ง นะฮะไอ ไอ ไอถ้ำของหิมะจริงๆแต่ผมลืมถ่ายครับคือแบบ
เสร็จทุกอย่างเกี่ยวกับโจแบรสตันและความเชื่อมโยงกับแม็กพาย
ผมอะ ย้ายที่ไง
แบรสตันเป็นส่วนหนึ่งของทีมวิจัยที่ทัณฑสถานแบล็กเกต
ไอเซิร์ฟเก่านั้นน่ะนั่นแหละ ผมมาเจอครับ ผมเจอก่อนพี่แมนอยู่เข้าสามด้วยซ้ำ
ไม่ได้บอก แต่มีกล่องสังเกตในโกดังเขา
แต่ผมไม่ได้ถ่ายครับเพราะเพราะผม
อาจเกี่ยวข้องกันก็ได้ แม็กยังมีสมาชิกอีกคน
เพราะผม warp ไปเอ้ยผมเปลี่ยน
นักบำบัดที่ชื่อเฮนรี่เรเวนคลอ
ผม warp เล่นไปโดไปบินไปที่เกาะ
และเธอ
นั่นแหละ แล้วผมก็ไม่เจอที่นั่นอีก แต่ผมก็ไม่ได้เซต นะ ซึ่งผมซึ่งผมต้องเกมด้วย เพราะ skin ผมไม่ขึ้นนะครับ อืม แบบท่านผู้ชมดูท่าดีเทท่ามันจะเท่มากแป๊บหนึ่ง ส่วนครั้งหน้าผมจะสอนเกมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ